อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์ ครับคลิปนี้ก็ ผมจะพานะครับ ทัวร์นะครับหรือนะครับเข้าไปดูหลังบ้านนะครับระบบเครื่องมือนะครับของ พี ดี Sale Page ของเรานะครับว่า มีเครื่องมือเนี่ยที่จะช่วยให้เราเนี่ย พัฒนานะครับหรือออกแบบเนี่ย Sale Page ของเราเนี่ยเพื่อทำการค้าขายออนไลน์ มีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นผมอยากจะให้ดูนะครับหน้าตานะครับ Sale Page ของเราก็ประมาณนี้นะครับรองรับนะครับทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ระบบ แท็บเล็ตหรือ สมาร์ทโฟนนะครับนี่คือที่ผมโชว์อยู่ก็คือ จากโน้ตบุ๊กนะครับหรือ พี ซี นะครับจะประมาณนี้นะเราก็จะมีเมนูนะครับเราสามารถออกแบบเมนูนะครับด้านบนได้นะครับด้านล่างก็จะมีปุ่มสั่งซื้อนะครับปุ่ม ติดต่อทางไลน์นะครับแล้วก็จะมีด้านข้างนี้ อีกนะครับก็คือเห็นไหมฮะติดต่อทางไลน์โทรก็ได้นะครับ Facebook ก็ได้นี่ปุ่มตะกร้าสินค้านะครับตะกร้าสินค้าเนี่ยนะสามารถคลิกจากปุ่มนี้ได้เลย ก็เข้ามาที่ตะกร้าสินค้าเห็นไหมครับ แล้วเมนูเมนูด้านบนนะครับเมื่อเราคลิกนะฮะ โอเคนะครับ มันก็จะเลื่อนนะครับไปยังจุดที่เราต้องการ ดูใช่ไหม เมื่อลูกค้ากดที่รีวิวนะฮะนะครับ มันก็จะไปที่นะครับส่วนที่รีวิวบน Sale Page ของเรานะครับโปรโมชั่นนะครับ ก็ไปที่โปรโมชั่น หรือกดสั่งซื้อนะครับ ก็จะมาที่ รถเข็นนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยคลิก สั่งซื้อได้เลยเห็นไหมครับนี่คือ Sale Page นะครับช่วยปิดการขาย ภายในหนึ่งหน้าเลยครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นประมาณนี้ครับ เมนูนะครับด้านบนมันก็จะย่อนะครับสามขีดอยู่ด้านขวานะฮะเห็นไหมเราคลิกดูนะฮะเมนูก็จะคลี่ออกอย่างนี้ นี่คือบนแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนจะเป็นอย่างนี้ครับ นะเราดูสามารถเลื่อน ลูกค้าเลื่อน สไลด์ สมาร์ทโฟนมือถือดูดูได้เลยเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเมนูด้านข้างเหมือนเดิมครับ นี่คือ รูปแบบนะครับ Sale Page ของเรานะครับที่รองรับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ โอเค การที่เราจะเข้าไปดูเครื่องมือด้านในว่า Sale Page นะครับ พี ดี Sale Page เนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วก็ล็อกอินครับกดล็อกอินนะครับเข้าไปด้านในใส่รหัสผ่านได้เลยครับ โอเคนะครับผมจะพาทัวร์แล้วก็แนะนำนะครับปุ่มเมนูต่างๆนะครับ ปุ่มเมนูด้านในก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะโชว์อยู่สองแถบนะครับแถบด้านบน นะครับก็แล้วก็แถบด้านล่างเมนูนะฮะแต่ถ้า เราดูเราใช้นะครับ ดูในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเนี่ย นะเมนูมันมันก็จะโชว์เฉพาะแถบล่างตรงนี้ เห็นไหมครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสามขีดซ่อนอยู่แล้วก็คลิก ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนะครับแก้ไขนะครับอัปโหลดภาพแก้ไขข้อความเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ได้สบายๆนะครับผ่านสมาร์ทโฟนมือถือเพียงเครื่องเดียวก็ได้นะครับแต่ นะฮะในการที่เราจะพัฒนานะครับ เพิ่มข้อมูลอย่างจริงจังเนี่ยผมแนะนำให้ทำทาง พี ซี หรือโน้ตบุ๊กครับเพราะมันจะสะดวกนะครับมือถือเราเอาไว้เนี่ยไว้แก้ไขหรือไว้ดู นะครับอัปเดตต่างๆนะดูดูเขาเรียกไว้ดูการแสดงผลเวลาเราออกนอกบ้านหรืออยู่นอกสถานที่จะดีกว่าครับโอเคนะครับเรามา ดูกันทีละเมนูเลยนะครับ เอาด้านบนก่อนนะครับ นะด้านบนนะฮะตรงนี้ home ก็คือหน้าหลัก นะครับด้านบนนะครับตรงที่รูปโลกตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่คือตรงเลือกภาษา นะครับ จุดเด่นของเรานั่นก็คือเราสามารถที่จะ ใช้ได้หลายภาษานะครับตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้น Sale Page ของเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่นะครับ ประเทศอะไรคุณใช้ภาษาอะไรก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้เลยนะครับนะเห็นไหมฮะมีมีหลายภาษา นะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าลูกค้านะครับเป็นเกาหลีนะครับนะ กดที่ภาษาเกาหลีเนี่ยนะครับภาษาเนี่ยในการใช้งานมันก็จะขึ้นเป็นเกาหลีเลยครับเห็นไหม เห็นไหมฮะเรา Sale Page เรานะครับไม่ได้ใช้เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ นะฮะหรือจะเป็นพม่านะครับเมียนมาก็มีครับนะเขมรเขมรก็มีนะครับเนี่ย อ่าเขมรเป็นภาษาเขมรก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ เมียนมาจีนนะครับอ่า จีนมีตัวตัวเต็มกับตัวย่อนะครับเอาจีนนะครับ ภาษาจีน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ อยู่ประเทศจีนนะครับก็สามารถที่จะหรืออยู่ในไทยนะครับจะเป็นคนจีนนะก็สามารถใช้เครื่องมือ Sale Page ของเราได้นะครับ โอเคนะครับมีหลายภาษาก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเอาภาษาไหนนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมขอแนะนำเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ นะครับนี่คือการเปลี่ยนภาษา นะครับอ่ะถัดมานะครับที่เป็น โลโก้ตรงนี้นะครับคือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของของเจ้าของร้านครับเห็นไหมเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อใส่อีเมลใส่ที่อยู่นะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของร้านครับนะส่วนแว่นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเป็นรูปแว่นขยายตรงนี้คือการ กลับไปดูหน้าร้าน เห็นไหมเมื่อกี้เราเราอยู่ back office หลังร้าน ถูกไหมฮะอยู่ในหมวดของพัฒนา sale page แต่ตอนนี้กลับมาหน้าร้านแล้วครับ นะฮะถ้าอยู่ในเราอยู่ใน login อยู่ตอนนี้นะครับมันก็จะมีเครื่องมือโชว์เราตรงนี้ ถ้าจะกลับไปที่เดิมก็กดที่รูปบ้านครับเห็นไหมฮะกลับมาที่เดิมอีก โอเคไหมครับปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะนี่คือ logout คือออกจากระบบ ด้านหลังบ้าน โอเคไหมครับถัดมาครับตรงนี้ตรงนี้เป็นคู่มือ นะเป็นคู่มือ นะครับการใช้งานต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับนอกนอกเหนือจาก คลิปนะครับวิดีโอที่สอนจากในกลุ่มของเราเนี่ยเราก็จะมีคู่มือที่ ติดให้เบื้องต้นอยู่ใน หลังบ้านอยู่อยู่แล้วนะครับก็สามารถจะเข้ามาศึกษาทีละเมนูได้นะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับแท็กของฉันเนี่ยตรงนี้นะฮะแท็กของฉันเราก็สามารถที่จะเพิ่มรูปภาพ เพิ่มข้อความนะฮะให้โชว์อยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับอย่างเช่นเราอาจจะใส่รูปเจ้าของร้าน นะครับเราก็เพิ่มรูปตรงนี้ได้เลยแล้วก็อาจจะมี สโลแกนอะไรบ้างก็พิมพ์ได้เลยมันก็จะ โชว์อยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดอีกทีแต่ให้รู้ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ อ่ะรายชื่อ นะครับรายชื่อลูกค้านะครับรายชื่อลูกค้าก็คือหมายความว่า ก็คือ ผู้มุ่งหวังหรือผู้สนใจเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะลงทะเบียนนะครับที่หน้า sale page เรามานะครับระบบก็จะมาเก็บรายชื่อไว้ให้ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ นะครับรายชื่อนะครับถัดมาเป็นข้อมูลการสั่งซื้อ รายชื่อกับข้อมูลการสั่งซื้อจะต่างกันนะครับรายชื่อก็คือคนที่ลงทะเบียนมาเฉยๆถูกไหมครับอาจจะลงทะเบียนในฟอร์มเพราะเราสามารถที่จะสร้างฟอร์มให้เขาลงทะเบียนเพื่อเป็นสมาชิกรับโปรโมชั่นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับได้เหมือนกันนะครับก็มาเก็บรายชื่อลูกค้าไว้ตรงนี้นะครับแต่ เมนูถัดมาเนี่ยเป็นเมนู ข้อมูลการออเดอร์หรือการสั่งซื้ออ่าอันนี้ถ้ามีลูกค้าเนี่ย กดสั่งซื้อหยิบสินค้าใส่ตะกร้าเนี่ยนะครับแล้วมีการสั่งซื้อเนี่ยก็จะมาเก็บข้อมูลไว้ให้ตรงนี้นะครับนอกจากส่งไปทางอีเมลแล้วนะครับแจ้งไปทาง ไลน์ โทเค็นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาเก็บข้อมูลไว้ให้หลังบ้านแบบนี้ด้วย นะครับโอเคเมนูถัดมาครับเป็นระบบ ตะกร้าสินค้านะครับตรงนี้แหละสุดยอดมากๆนะครับ Sale page ของเรานะครับสามารถที่จะสร้างระบบตะกร้าสินค้าได้เหมือนเว็บไซต์ตัวใหญ่ๆที่เราจ้างให้เขาให้จ้างให้เขาพัฒนาเป็น สองสามหมื่น สี่ห้าหมื่นได้เลยครับมีระบบตะกร้าสินค้าให้เลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นนะไปที่ระบบตะกร้าสินค้าอย่างนี้เห็นไหมครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะคลิกหยิบสินค้าใส่ตะกร้าได้เลยผมยกตัวอย่างนะครับคลิกครับ อ่ะ นะฮะรายละเอียดสินค้าไหมสั่งซื้อสินค้าสามร้อย เก้าสิบ บาทเห็นไหมครับหนึ่งชิ้น นะฮะอยู่ในขั้นตอน สินค้าอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับสั่งซื้อ ลูกค้ากดสั่งซื้อใส่ที่อยู่ นะครับ สมมุตินะครับดูนะฮะใส่ที่อยู่เรียบร้อยกดสั่งซื้อ นะครับก็จะระบบก็จะพาไปให้เราเลือกให้ลูกค้าโทษนะครับ ระบบก็จะ พาไปในขั้นตอนที่สามนะก็เพื่อยืนยันการสั่งซื้อ นะครับและชำระเงินเนี่ยในช่องทางไหน อ่าเนี่ย ชำระด้วย คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เห็นไหมครับ ถ้าคลิก เลือกนะครับสีส้มมัน มันจะขึ้นนะครับสีส้มนะครับตรงนี้นะฮะขึ้นตรงไหนคลิกตรงไหนก็เลือกการชำระเงินช่องทางนั้นนะครับ นะถ้าโอนเงินผ่านธนาคารก็เลือกได้หรือเก็บปลายทาง เห็นไหมครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่าลูกค้า เลือกนะครับ จ่ายนะครับโดยผ่าน คิว อาร์ Code นะคลิกที่สีส้มแล้วก็ยืนยัน มันก็จะขึ้น บาร์โค้ดซึ่งเป็นบาร์โค้ดพร้อมเพย์เนี่ยของ เจ้าของร้านเลยเห็นไหมครับแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะ อัปโหลดเนี่ยสลิปเนี่ย ให้กับเจ้าของร้านของเรานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของร้านหรือเจ้าของ sale page สามารถที่จะรับข้อมูลการ อัปโหลดนะครับ สลิปการโอนเงินของลูกค้าเนี่ยที่อีเมลได้เลยระบบจะส่งไปที่อีเมลครับ โอเคไหมครับอ่านี่คือกลับมา หลังร้านอีกนะเอานั่นโทษทีนะครับมันก็จะ กลับมามันก็จะเด้งมาที่หน้าร้านอีกทีนะครับอ้าว โอเคครับนั่นคือระบบร้านค้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น รายละเอียดนะครับของการ ตั้งนะครับเพิ่มสินค้านะครับเพิ่มหมวดหมู่แล้วก็การตั้งค่าตัวแปรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับ นะเจาะลึกนะครับให้ทำทีละ step by step เลยนะครับแต่นี่คือแนะนำให้รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับเอานะครับเมนูต่อไปก็คือบล็อก หรือ เราสามารถที่จะสร้างบล็อกสร้างบทความสามารถสร้างบล็อกได้เป็นร้อยหน้าเลยเห็นไหมครับบทความนี้ดีอย่างไรนะครับคือคือหมายความว่าเราสามารถที่จะให้สิ่งที่มีคุณค่าให้ความรู้อย่างเช่นเราขายสินค้าเกี่ยวกับลดน้ำหนักเนี่ยนะครับเราก็ให้ เขียนบทความเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายถูกไหมครับนะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้แล้วก็จะมีผลกับการ ติด SEO ของ Google ด้วยนะครับเราสามารถทำได้เป็น ร้อยหน้าบทความเลย นะครับเราก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับดีๆเนี่ยมาลงนะครับมาทำได้นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปสอนนะครับนะว่าทำอย่างไร โอเคครับนี่คือเมนูนี้ว่า นี่คือข้อดีของ เมนูนะครับหรือเครื่องมือการสร้างบล็อกครับ เมนูถัดไปครับ เครื่องมือถัดไปก็คือ ไอคอนโซเชียลต่างๆนะครับการตั้งค่า ฟอร์มติดต่อก็คือข้อมูลติดต่อของเราอะครับ นะฮะ นะครับเราก็สามารถที่จะใส่รายละเอียดเดี๋ยวจะมีสอนให้อีกทีนะครับในคลิปที่เจาะลึกแต่ละเมนูนะครับนี่นี่คือไอคอนใช่ไหมอย่างเช่นยกตัวอย่าง ไอ ดี ไลน์ อย่างเงี้ยครับ นะครับปุ่ม ที่จะให้โชว์นะฮะโชว์โชว์เป็นรูป ไลน์ เป็นรูป Facebook เนี่ยเบอร์โทรอะไรประมาณนี้ครับรูปตะกร้าเนี่ยนะเห็นไหมในกลุ่มนี้เราสามารถทำใส่เองได้ได้หมดเลยครับ นะฮะแล้วก็ปุ่มต่อมาก็คือ เกี่ยวกับภาพ นะครับ ต่างๆเห็นไหมฮะที่เราอัปโหลดขึ้นไป เห็นไหมนี่รูปภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมาเก็บไว้ให้เราอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยไม่ต้องกลัวถูกลบนะครับไม่ต้องกลัวว่า ไลน์ Open Chat จะลบหรือ Facebook จะแบนท่านจะบล็อกท่านเลยไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้เรามีนะครับมี sale page เป็นของตนเองเราไม่ได้ไปอาศัย บ้านเขาถูกไหมครับเพราะข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับบางครั้ง Facebook ถูกปิดไปก็ปิดไปไม่เป็นไรนะครับแต่เนื้อหาต่างๆหรือข้อมูลของเราก็ยังอยู่บน sale page อยู่เหมือนเดิม นะปิด Facebook นี้ไปเราเปิด Facebook ใหม่เราก็เอา sale page นี้ไปโพสต์ใหม่เห็นไหม ข้อความเราก็ยังอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแต่บางคนตอนนี้นะฮะนะฮะ Facebook เนี่ยปิดกั้นไม่ไม่ให้มีการมองเห็นแล้วก็มีการ บล็อก ปิดบล็อกบัญชีนะครับข้อมูลต่างๆที่อยู่บนเฟซเนี่ยนะครับเราอุตส่าห์สร้างอุตส่าห์อัปโหลดขึ้นไปเขียนข้อความไปเนี่ยเป็นเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้นะครับบางคนก็ ใช้การอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมนี่คือข้อดีของ Sale Page ครับ โอเคนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับในเมนูแถวบนนะครับนี่ก็คือการตั้งค่าข้อมูลติดต่อต่างๆนะครับนะ รายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็ การแก้ไขนะครับ รหัสผ่านเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ นะฮะแล้วก็แหล่งที่มาของผู้ชมนะครับเราก็สามารถที่จะ รู้ว่ามาจากไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวก็จะสอนวิธีการ ใช้อีกทีหนึ่งครับนี่คือ นะครับเครื่องมือนะครับใน เมนูด้านบนนะครับทั้งหมดนะอ่ะทีนี้เรามาดูเมนูด้านล่างครับ นะครับหกเมนูตรงนี้นะฮะเริ่มจากการ เมนูด้านซ้ายสุดครับ แก้ไขเพจนะฮะ นะฮะ พี ดี Sale Page เนี่ยสามารถที่จะสร้างเนื้อหาเนี่ยหรือสร้าง Product แต่ละกลุ่มได้เลยถึงสิบหน้า สิบเพจครับ เอาง่ายๆเลยนะครับท่านสามารถที่จะ ขายสินค้าเนี่ยได้สิบกลุ่มได้เลย นะครับแต่แต่ละเพจแต่ละหน้าเนี่ยจะแตกต่างกันไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ SEO หรือใส่ข้อมูลต่างๆเนี่ยแยกแต่ละหน้ากันไปเลย นะครับทีนี้การตั้งค่านะครับ config ตรงนี้นะฮะเราก็ตั้งแต่ละหน้าเนี่ยไม่ให้ซ้ำกันก็ได้ นะครับแม้กระทั่งการตั้งค่า SEO ก็เหมือนกันแต่ละหน้าก็ตั้งไปแต่ละหน้าเลยเพื่อเพื่อไม่ให้ซ้ำกันแยกคำค้นหาได้เลยครับ นะฮะ อ่ะเมนูถัดมาครับเครื่องมือต่อไปก็คือ template template ก็มันคืออะไร template ก็เปรียบเสมือนโครงสร้าง นะครับเหมือนเหมือนเราจะสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันก็จะมีแปลนถูกไหมบ้านเดียวสองชั้นบ้านเดียวบ้านเดียวหนึ่งชั้นบ้านทาวน์เฮาส์บ้านทาวน์โฮม สไตล์วิลล่าก็ว่ากันไปเห็นไหมครับนี่นี่คือเป็นมีตัวอย่าง template ให้นะครับหรือเราจะ สร้างเองก็ได้นะครับนะอย่างเช่นตรงนี้นะฮะ template template นี้ก็คือเป็นหน้าเปล่าๆเป็นโครงสร้างเปล่าๆได้เลยเราก็ใส่ข้อมูลได้เลยนะครับนะแต่ละ template เราเลือกแล้วก็สามารถที่จะมาบันทึกว่า แต่ละ template เนี่ยเราจะเอาไปไว้ใช้กับหน้าไหนบันทึกตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ นะฮะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกวิธีการใช้แต่ละฟังก์ชัน นะครับแต่ให้รู้ว่า แต่ละฟังก์ชันตอนนี้ มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างมันทำงานประมาณไหนโอเคไหมครับ My Header นะครับ My Header ไว้ทำอะไรนะครับตรงนี้นะฮะไว้ใส่โค้ด เอช ที เอ็ม แอล ต่างๆนะครับนะที่เราไปนำปลั๊กอินจากที่อื่นมาใส่อย่างเช่น พวก โค้ด เอช ที เอ็ม แอล ของ Facebook ก็คือพวก Pixel ต่างๆของ Google ก็ได้นะครับก็นำมาใส่ตรงนี้เลยเขาเรียกว่านำมาใส่ที่ My Header นะครับนะฮะเมนู <coughs> เมนูสุดท้าย ก็คือปุ่มติดต่อ อ่าปุ่มติดต่อ นะครับเมนูนี้เนี่ยก็จะคล้ายแล้วก็เชื่อมโยงกับตรงนี้ครับ เชื่อมโยงกันกับกับเมนูนี้เหมือนกันนะครับตัว setting เนี่ยเชื่อมโยงกันโอเค นะครับนี่คือ นะครับ ฟังก์ชัน ระบบหลังบ้าน ของ พี ดี Sale Page ครับซึ่งนะครับมันคุ้มค่ามากๆถ้าท่านเข้าใจวิธีการใช้นะครับกับราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับต่อปีเนี่ยถือว่า คุ้มมากๆเลยเพราะมันสามารถที่จะทำเงินให้กับท่านเนี่ยได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับนะฮะเพราะแล้วมันเป็น ร้านค้าของเราเป็น sale page ของเรานะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นบ้านของเราเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปอาศัยนะครับโซเชียลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้น ไลน์ Facebook เนี่ยมันเป็นเพียงโซเชียลเพื่อ เปรียบเสมือนเป็นชุม ชุมชนกลุ่ม เป็นกลุ่มคนเพื่อให้เรานำ เพจหรือนำ ร้านของเราเนี่ยไปโชว์เท่านั้นครับแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราขาย product อะไรเรามีสินค้าอะไรเรามีข้อมูลอะไรเราพาไป ฝากไว้ตรงนั้นหมดเลยเนี่ยมันเสี่ยงครับวันดีคืนดีเขาปิดเขาบล็อกเรามาเนี่ยจบเลยครับเรานะครับนะ <laughs> นะทุกอย่างเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะครับกลับออกมาแต่มือเปล่าอย่างเดียวเลยต้องสร้างใหม่มันเสียเวลาครับเพราะฉะนั้นนี่คือนะครับ เครื่องมือนะครับที่จะ ทำการตลาดออนไลน์เนี่ย เครื่องมือตัวช่วยทำการตลาดออนไลน์แบบอัจฉริยะจริงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้เจาะลึกแต่ละฟังก์ชัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ทุกท่านลองทบทวนฟังดูนะครับว่าแต่ละเมนูแต่ละฟังก์ชันเนี่ย มันทำงานอะไรได้บ้าง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์